อ่าสวัสดีครับ พบกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับสภาพแวดล้อมแบบไหนที่เหมาะกับการปลูกฝรั่งกิมจูอ่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับผม มาเลยครับ ครับผม อย่างแรกเลยสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการปลูกฝรั่ง ดินกับน้ำก่อนเลย ดินเนี่ยฮะจากของผมตรงนี้ นี่คือคันนา ที่นาเลยครับ ของผมนี่ก็คือที่นาเก่าเลย ซึ่งคันนายังเหลืออยู่ ทีนี้ทำไมผมถึงพูดว่าดิน เวลาฝนตกมาเนี่ยครับเขาไม่ชอบให้น้ำขัง เพราะว่าถ้าน้ำขังขึ้นมาเนี่ย รากเขาจะเฉาตายเหมือนพืชทั่วไปเลย ถึงแม้ว่าฝรั่งจะเป็นพืชที่ทนแล้งทนฝนก็ตาม ถ้าน้ำขังเนี่ยเขาก็จะชะงักการเจริญเติบโตตรงนี้สำคัญครับผม วิธีแก้ก็คือ ยกเป็นร่องเหมือนลูกฟูก ยกร่องลูกฟูกนั่นนะครับ เล็กๆขึ้นมาตามร่อง แล้วก็ทำร่องน้ำเนี่ยฮะแบบนี้ ให้น้ำเนี่ยไหลออกไป นะฮะก็มองไม่ชัดเท่าไหร่ครับ ก็คือ ทำที่ระบายน้ำออกนั่นเอง เพื่อที่จะไม่ให้น้ำขังตรงนี้สำคัญครับผม อ่าต่อมา น้ำน้ำที่ใช้ในการรดเนี่ยฮะเพื่อนๆบางคนเนี่ยบอกว่า มีน้ำ บาดาลเจาะน้ำบาดาลรดเลยได้ไหมรดได้ครับ แต่ว่ามันจะมีผลข้างเคียงเพราะว่า น้ำบาดาลเนี่ย มัน ยังไงล่ะครับ ความเป็นกรดเป็นด่างแต่ละพื้นที่เนี่ยแตกต่างกันออกไป ซึ่งตรงนั้นเนี่ย มันจะทำให้ฝรั่งของเราเนี่ยเติบโตอย่างไม่ค่อยสมบูรณ์ เพราะว่าวิธีสังเกตสมมุติว่าตรงนี้เป็นผมรดน้ำบาดาลนะครับ มันก็จะมีเศษของคราบเกลือตกอยู่อ่ะตรงนั้นก็ ไม่ควรเท่าไหร่ครับ ควรจะเอาน้ำบาดาลเนี่ยไปพัก พักกับบ่อ พักกับสระน้ำเนี่ยครับ พักเอาไว้แล้วก็ใช้น้ำจากสระน่ะ ดูดเอามารดตรงนี้ ตรงนั้นจะดีกว่าครับ ดีกว่ามากๆเลย อ่ะอีกอย่างหนึ่งคือผมพูดเรื่องดินเรื่องน้ำแล้วต่อไปเรื่องอากาศ สภาพอากาศครับเนี่ยเขาต้องการอย่างนี้เลย อย่างนี้ก็คือเขาต้องการแดดมากครับ ต้องการแดด วันหนึ่งให้ได้มากกว่าแปดชั่วโมงอะครับ ตรงนี้จะสำคัญมาก เพราะฝั่งตรงนี้ผมยังไม่เริ่มห่อ เพิ่งห่อถึงตรงนี้ เดี๋ยวก็ขยับตามไปเรื่อยๆ เนี่ยฮะเขาต้องการแดดมาก ตรงนี้สำคัญ ต้องการ ดินไม่อุ้มน้ำ น้ำฝนตกลงมาชะออกได้สะดวก น้ำควรเป็นน้ำ สระน้ำธรรมชาติ ถ้าเป็นน้ำประปาหรือน้ำบาดาลเนี่ย ควรมีการพักน้ำแล้วนำมาใช้ตรงนี้จะดีที่สุด อ่า อากาศก็คือมีแสงแดดส่องถึงลมพัดผ่าน อย่าอยู่ที่อับเกินไป เพราะว่าถ้าที่อับเกินไปเนี่ยหรือความชื้นมากๆเนี่ยเขาจะมีเชื้อรา มีอะไรขึ้นมา ตรงนั้นจะทำให้เราบริหารจัดการยาก อันนี้ก็สามข้อง่ายๆครับ เวลาจะปลูกฝรั่งเลือกสถานที่แบบนี้ประมาณนี้ครับ มันจะทำให้ผลผลิตออกมาเนี่ยสมบูรณ์แบบ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเทคนิคสั้นๆง่ายๆ ที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้ามีอะไรดีๆเนี่ยผมก็จะมาแนะนำมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ครับสำหรับเพื่อนๆคนใดคิดเห็นแตกต่างออกไป หรือว่ามีวิธีที่ นอกเหนือจากผมต้องการแลกเปลี่ยนกันก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ